สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาถอดลำกล้องถอด ประกอบให้ดูที่ลูกค้าหลายท่านเขาถามมานะครับในตัว CASALTA ตัว TRM 15 นะครับ วิธีถอดนะครับถอดลำกล้อง อย่างแรกก็ใช้หกเหลี่ยมขันตัวคอมตัวนี้ออกมาก่อน นะครับขันนะครับคลายมันจะมีน็อต หกเหลี่ยมอยู่ คลายมันออกมาครับ คลายเสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้ครับเล็กๆตัวยึดท่อแก๊ส คลายมันออกครับ ครับ แล้วก็ถอดกระโจมครับถอดกระโจมออกมาเลยครับ เห็นไหมครับ ถอดกระโจมออกมาได้เลยครับ เสร็จปุ๊บมันจะมีน็อตตรงนี้ยึดท่อแก๊สอีกตัวหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็คลายมันออกมา ครับ ถอดนะครับให้ดึงคันหลัง นะครับลงนิดนึง นะครับ นะครับ แล้วมันก็จะออกมาแล้วครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองแล้วเราก็เอาลำกล้องไปทำความสะอาดครับฉีดสเปรย์ครับนี่ลูกเลื่อนครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายๆเลยครับถอดแบบง่ายมากวิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ เอาลำกล้อง ใส่เข้าไป ครับ สวมจากนี้ก่อนนะครับสวมจากท่อแก๊สลงไปก่อน ครับถอยลูกเลื่อนลงไปนิดนึง นะครับแล้วก็ช่วยดึงลูกเลื่อนลงไปด้วยครับ นะครับ เนี่ยครับแล้วกดช่วยลงไปหน่อยเรียบร้อยเอาลูกปืนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีลูกปืนกลมๆเอามันคว่ำลงครับ นะครับเอามันคว่ำลงครับแล้วก็ขันมันลงไป นะครับขันให้แค่ตึงมือครับตึง เสร็จแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ครับ แฮนด์การ์ดใส่ลงไป นะครับ เสร็จแล้วเอาตัวนี้ขันลงไปครับ ตัวนี้ขันลงไป ซิปคอม เสร็จแล้วครับผมเนี่ยแล้วก็หกเหลี่ยมเนี่ยครับขันหมุดตัวนี้ลงไป ฮึบ เช็คดูครับ แล้วก็มีหลายท่านถามมาอีกค้างคันหลังยังไงค้างเนี่ยครับค้างคันหลังค้างลูกเลื่อนเนี่ยค้างยังไงนะครับดึงลงนะครับแล้วตรงนี้ มันจะมี ผมเนี่ยเรียกว่าไม้แบตนะครับผมจะกดลงนะครับกดลง นะครับพอกดลงเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับมันก็ค้างแล้ว แล้วเวลาค้างมันอยู่ลักษณะนี้เห็นไหมครับ ถ้าจะปิดลูกเลื่อนนะครับถ้าจะปิดลูกเลื่อนก็แค่ตบตัวนี้ลงไป ตบตัวนี้ลงดูนะครับ ตบลง นะครับแล้วลูกเลื่อนจะวิ่งนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยลูกเลื่อนก็จะวิ่งลงไปเนี่ยครับวิธีค้างลูกเลื่อน วิธีค้างลูกเลื่อนดึงลูกเลื่อนลงครับแล้วกดตัวนี้ลงกดไม้แบบลง เสร็จแล้ว แล้วถามมาอีกนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยอันนี้เอาไว้ทำอะไร นะครับดูนะครับส่องเข้ามาในนี้ เห็นไหมครับ เราผลัก เห็นไหมครับมันจะขึ้นลงมันเอาไว้ปิดกระสุน ถ้าเราจะยิงปกติ ให้ปรับตัวเนี้ยนะครับให้มันขนานไปกับตัวปืนอย่างนี้นะครับให้มันอยู่อย่างนี้ ตัวนี้ คือปุ่มปลดแม็ก ปุ่มปลดแมกกาซีน ส่วนตัวนี้เป็นตัวคันบังคับการยิงก็คือปรับโหมด เห็นไหมครับ สีขาวสีแดงนะครับขาว safe แดงคือพร้อมยิง ใช่ไหมครับ นะครับ เรียบร้อย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันเนาะ KKK ขอบคุณครับถ้าสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ